สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คลิปนี้แม่วาก็จะพามาดูน้องปีใหม่นะคะว่า น้องพัฒนาการของน้องนะคะ ทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจไปถึงไหนแล้วนะคะ ภาพที่ทุกๆท่านเห็นนะคะ คือภาพที่น้องปีใหม่เขาโมโหนะคะ โมโหหาแม่ไม่เจอนะคะ แม่ออกไปซื้ออุปกรณ์การล้างแผลนะคะ แป๊บเดียวอุตส่าห์รีบไปรีบกลับ เขาหาแม่ไม่เจอนะคะ โมโห กัดของนี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ภาพนี้ยังไม่น่าตื่นเต้นนะคะ ยังไม่น่าตื่นเต้น ยังไม่น่าตกใจนะคะ แม่วารีบกลับมาพอเปิดประตูนะคะ เปิดประตู แล้วก็ภาพที่เห็นนะคะ แม่วาอึ้งนะคะ ว่าเขาสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ แม่วาควรที่จะโมโหหรือว่าจะดีใจนะคะ ว่าน้องเขาไม่ได้นอนอยู่นิ่งๆนะคะ น้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะคะ นี่นะคะ ฝีมือนาง ฝีมือนอนนะคะ เหนื่อยนะคะ กับผลงานชิ้นโบแดงของเขา สามารถกัดได้พรุนขนาดนี้นะคะ คิดดูดิว่าจะต้องใช้พลังงานขนาดไหน ก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วค่ะ อาหารวันละ1กระป๋อง วันหนึ่งก็3กระป๋อง พละกำลังก็คงจะเยอะนะคะ สามารถกัดนะคะ กัดที่ลับเล็บของน้องได้พรุนขนาดนี้นะคะ ดูนะคะ เหนื่อย เหนื่อยนะคะ นอนเอาแรงเหนื่อย ก็สมควรเหนื่อยนะคะ ดูนะคะ กัดยิบย่อยเลยนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย แม่วาก็ไม่ได้โกรธนะคะ ทำหน้าที่เก็บไปสิคะ ก็นี่อีกพัฒนาการหนึ่งนะคะ แม่วาก็จับน้องตั้งขึ้น จับน้องตั้งขึ้น แล้วก็เอาอาหารลองใส่ชามให้น้องกินนะคะ นี่นะคะ ก็กินเองนะคะ กินเองเลย แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน พ่อๆแม่ๆ FC ทุกๆท่านที่ได้ส่งอาหารมาให้กับน้องปีใหม่นะคะ อาหารของทุกๆท่าน น้องปีใหม่ได้กินแล้ว น้องก็มีกำลังขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรง ดูนะคะ ก็กินได้เยอะนะคะ กินได้เยอะในแต่ละมื้อ พอน้องกินได้เยอะนะคะ ร่างกายก็แข็งแรง ก็มีกำลังนะคะ ที่จะต่อสู้ พยายามลุก พยายามยืนนะคะ แล้วก็ดื้อแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ น้องปีใหม่ก็ได้รับสิ่งดีๆนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง พัฒนาการหลายๆด้านนะคะ ก็เริ่มเข้ามาปรับกับน้องปีใหม่นะคะ พัฒนาการทางด้านร่างกาย ก็เริ่มนะคะ แม่วาก็นี่นะคะ ที่นอนต้องขอกราบขอบพระคุณคุณยายหมอนะคะ ท่านได้ซื้อที่นอนลมนะคะ มาให้กับน้องปีใหม่ ก็ช่วยแม่วาได้เยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องด้วยเวลาแม่วาจะขยับ พลิกน้องนะคะ ไปทางซ้ายไปทางขวา ได้ที่นอนที่คุณยายหมอนะคะ ท่านส่งมานี่คือเบาแรงแม่วาได้เยอะเลยนะคะ ไม่ต้องอุ้มน้องแล้วนะคะ ตอนนี้ใช้พลิกเอาได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่นะคะ จับตั้ง จับน้องตั้งก็คือน้องก็จะทรงตัวดีขึ้นกว่าที่นอนอันเก่า ที่นอนอันนี้ก็คือใช้ประโยชน์ได้มากๆเลยนะคะ มีประโยชน์มาก แม่วาก็จะจับมือน้องนะคะ แบไว้ แบข้างหน้านะคะ แบให้เหยียดยาว แล้วก็เอาหมอนนะคะ ล็อกตัว ทุกๆท่านสังเกตนะคะ ว่าน้องจะพยายามชันคอขึ้นนะคะ เกร็งตัวได้ ถ้าเป็นที่นอนเก่าก็คือจะค่อนข้างยากหน่อย นี่นะคะ เกร็งตั้งคอสูงได้แล้วนะคะ ถ้าที่นอนเก่ามันจะยวบนะคะ เวลาน้องเกร็งขาดันตัวขึ้นมันจะยาก อันนี้ที่เป็นที่นอนลมนะคะ มันก็สะดวกกว่า เวลาเกร็งตัวนี่นะ เกร็งคอนะคะ เก่งนะคะ เกร็งคอขึ้นได้สูงแล้ว ได้ที่นอนดีนี่นะคะ นี่นะคะ พยายาม แม่ว่าก็ให้ยืดเส้นยืดสายอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นพักเลยนะคะ ก็ให้เขา นั่งในท่าหมอบนะคะ เพื่อให้เลือดมันไปเลี้ยงทั้งแขนและขานะคะ เพราะว่าน้องนอนมานานเส้นค่อนข้างที่จะแข็ง อันนี้มันจะง่ายมากเลย แม่วาก็จะล้วงข้างล่างนะคะ จับให้มือน้องแบ น้องก็จะแบนะคะ มันก็ไม่ยวบยาบไม่เสียการทรงตัวนะคะ ถ้าที่นอนอันเก่าก็มันจะห่อตัว มันก็จะโยกเยก มันจะทรงตัวยาก คุณยายหมอท่านก็ เก่งนะคะ ท่านประเมินแล้วว่าต้องใช้ที่นอนนี่นะคะ ก็เลยสั่งออกมาให้กับแม่วา ก็ช่วยแม่วาได้เยอะเลยนะคะ คุณยายหมอท่านก็สงสารแม่วาด้วย เวลายกน้อง มันก็น้ำหนักเยอะนะคะ ก็หาเครื่องทุ่นแรงนะคะ มาให้กับแม่วา ก็ช่วยแม่วาได้เยอะเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ที่นอนอันนี้ก็คงจะต้องเหนื่อยมากกว่านี้นะคะ พยายามนี่นะคะ เกร็งคอ เกร็งคอ ทำคอตั้งนะคะ สังเกตดูนะคะ พัฒนาการน้องเร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ ทางด้านจิตใจแล้วก็ด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจก็คือน้องไม่โดดเดี่ยวนะคะ หันไปทางไหนก็มองเห็นแต่แม่ ถ้าหันมาไม่เจอแม่ก็จะอารมณ์เสีย จะกัดนู่นกัดนี่จะร้องโวยวายนะคะ แล้วก็ทางด้านร่างกายก็พัฒนาการในการเกร็งตัว ในการช่วยเหลือตัวเองน้องก็พัฒนาขึ้นได้เยอะเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ช่วยกันให้ชีวิตใหม่กับน้องปีใหม่นะคะ เราก็ช่วยกัน ประคบประหงมนะคะ ช่วยกันทีละนิดทีละนิดนะคะ ให้พัฒนาการของน้องดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ แม่วาก็ต้องคอยนวดนวดเคลิ้มค่ะ มีเคลิ้ม เคลิ้ม เหมือนจะบายใจนะคะ นางคงบายใจนะคะ กินอิ่มเสร็จมีคนนวดให้พร้อมนะคะ สุขใดไหนเล่าจะเท่านี้ บายใจนะคะ ชีวิตใหม่ของนาง แม่วาชอบเรียกเขานะคะ ลูกคุณหนูนะคะ ทรงเขาเหมือนทรงคุณหนูนะคะ คุณหนูตกยาก <laughs> แม่วาก็แกล้งคุยกับน้องนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆบีบนวดให้น้อง เพราะว่าแม่วากลัวน้องเมื่อย กลัวน้องเครียดนะคะ และเมื่อเราจับเขาตั้งในท่านี้เขาก็เครียดเขาก็เหนื่อยนะคะ แม่วาก็พยายาม นวดนะคะคลายเครียดให้เขา ย้ำๆย้ำๆให้เลือดลมมันไหลเวียนบ้างนะคะ แม่วาก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาที่ทุกๆท่านมีให้กับน้องปีใหม่ ทุกๆท่านที่ช่วยกันนะคะ ส่ง แผ่นรองซับแล้วก็อาหาร มาให้กับน้องปีใหม่นะคะ แม่วาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เมตตารักแล้วก็เอ็นดูน้องปีใหม่นะคะ แม่วาก็จะพยายามนะคะทำให้น้อง กลับมา ให้เหมือนเดิมได้มากที่สุดนะคะ ถ้าไม่ได้มากก็ขอให้ได้น้อย ให้ได้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะคะ พอนวดนวดนวดย่ำไปก็ นอนนะคะ นอนนี่นะคะ สบายใจนะคะ ที่นอนใหม่ใช้ไรกว่าเดิม สาเหตุที่ ทำให้เก่งกาจกว่าเดิมนะคะ ก็คือนี่นะคะที่นอน เอื้ออำนวยนะคะ ความแข็งแกร่งนะคะ นี่นะคะ หมุนได้รอบทิศทาง แม่วาไปไหนกันแล้วแต่กลับมานี้ไม่เคยอยู่ในสภาพเดิมนะคะ หมุนรอบเป็นเข็มนาฬิกาเลย นี่นะคะ ที่นอนใหม่เป็นเหตุสังเกตได้กับความแข็งแกร่งของน้องปีใหม่ แม่วานี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆความเมตตาทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กับน้องปีใหม่เสมอมานะคะ นี่แม่วาเช็ดทาแป้งให้น้องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการรับชมคลิปของเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ